สวัสดีค่ะทุกคนแพรวพราวแสงทองค่ะ ตอนนี้อยู่กับน้อง
น้องผู้น้อยคิ้วแตกค่ะ
ปานคือซีรีส์ล่าค่ะแก
เอาเขาตอนแบบว่าลีลาทุกคนคือแบบว่าเข้ามาเขาเป็นคนนครพนมเนาะเขามาไก่เนาะเรามาไกลประมาณ300กิโลนะคะ อันแม่ปุ้งเพิ่นอยากกินอัน ข้าวปุ้นเรนูข้าวปุ้นอะไรแต่ ข้าวปุ้นสาวข้าวปุ้นเรนูซึ่งเขาบ่ได้เดินทางไปทางพุ่นแหม แล้วเขามีข้าวปุ้นแห้งข้าวปุ้นแห้งของไปของ
ข้าวปุ้นอบแห้งจากครอบครัว
แพรวพราวนะคะ
แสงทองนะคะ
อันนี้น้องเพิงอันตัดเครื่องนะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะให้พอดีค่ำนะคะถ้ายาวผมมันก็จะแบบว่าหมุนกินแบบว่าละลากละลากแต่อันนี้คือแบบว่า ตัดมาแล้ว จะเอามาต้มก่อนเพื่อจะกินข้าวปุ้นเรนู เขาก็ต้องอัด ทำให้แม่ปุ้งนะคะ เพราะว่าเมื่อแรกเขาสิมีน้ำกินไง
จ้า
เขาหาแล้วเขาต้องหวังผลตอบแทนอยู่แล้วเนาะเอาสั่งเด้อค่ะอย่าทักมา
อืม
ของบอมมี่เด้อค่ะ
บ่ว่างจ้า
เอาอีกบอล
ของบ่มีจ้า
ต้มอีกบอล
เอาอีกเอาอีก
พ่อจะนี่
แบบพี่ดี อันนี้คืออร่อยมากเลยนะคะ ขนมจีนอบแห้งครอบครัวแพรวพราวนะคะ ของพวกเราเองนะคะ โดยน้องแมนนะคะ น้องแมนเป็นคน
ขายบอก
ขายนะคะ ตอนนี้คือกำลังเดือดได้ที่เลยนะคะ
นี่ทุกคนถามว่าสีอย่างผสมอาหารบอก ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นสีอัญชันนะคะ ทุกคน
เป็นสีจากธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติ
ถ้าเห็นเป็นหลากๆสีเนี่ยเอาสีอันนั้นอันนี้มาใส่บอกพี่น้อง อันนี้คือเป็นสีจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ
แต่แบบผู้ใดบางคนมาแบบกึดๆมากกว่านี้ก็แล้วแต่ตามใจต้มแบบว่าเปื่อยก็ได้
อืม
เสียงดังนิดนึงนะคะ เนื่องจาก อัน มันจะเสียงดังนิดนึงเนื่องจากอันเป็นครัวด้วย แล้วก็เป็นโรงงานนรกด้วยนะคะเพราะว่าแพ็คของขาย เงินเดือน ผู้ละพันหาใส่งานฮอตตีหา6 โมง
คือหูได้ยังไงบ่มันเขาได้พูดละ150,000พุ่นบ่
เท่าลำปีหน้าจะมาแพ็คของ ปีหน้าจะมาแพ็คของ อันนี้ยังนี่หัวหน้าหมูย่อบอกข้าวแหนม
ไหนแหนม
แหนมเดี๋ยวมันปาด
เอาคือไปไว้หั่นคือบ่พากันเอาไปแช่ตู้เย็นไว้
เอามันขนาดจะกินได้เล่ง่ายนี่ไง
ก็แม่นอยู่
ฮะ เออคือเปิดพัดลม ห้องศิลปินดาวเพิ่นขายอยู่เขาได้เดือนละ3-4 ล้าน ก็มาเห็นเปิดอัน ติดองค์ติดแอร์ให้ลูกน้องลูกน้อง
ไฟบ่พอ
เฮ้ย ว่าโพดถอดแต่พักก่อนเขาได้ลดใจ31,000เพราะเด็กกำไรหัน10 ล้านคนเดือนหนึงหันเพราะจะใจเป็นแสนหุ่นถ้าที่ไปแกล้ง
นี่นี่
อ๋อ
อันปานนั่นกูก็บ่เฮ็ดหยังดอกกูนอนตีดากอยู่ซื่อๆหั่นกูรวยปานนั้น
กูจะเศร้าล่ำตีกูจะขายแต่ของละตี
เออ
โรงงานนรกนะคะนี่โรงงานนรกนะคะ โรงงานนรกนะคะ อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
อันนี้อย่างค่ะนี่อันนี้ตั้งดาวบอกค่ะ
ตั้งบ่โอ้ยผู้เฒ่าไม่ใส่แรงงานคนอาสูงอายุ รับมาจากอัน บ้านพักคนชราไหมคะเพราะว่าเนื่องจาก
สังเกตหนาเต็มนะคะแต่ว่าผมบหวีค่ะ
เอามาจากพิพิธภัณฑ์
แต่งหน้าอาชีพ พิพิธภัณฑ์สิรินธรบอก แต่ความไดโนเสาร์บอกมันยังหน้านี่ มันหาเว้าแต่ว่าฉันไม่ได้เว้าไว้เห็นแล้วกินก่อนแม่แป๊บนึง
บ่เบิ่ง
เอาฉันกระโดดดิ
เส้นขนมจีนเหนียวนุ่มตายยากเหมือนเจ้าของแบรนด์เลยนะคะ
อย่ามึง น้องแม่นเด้อน้องแม่นเด้อ
บอก
ก็น้องแม่มันของแพ้วพราว
นึกว่าของแพ้วพราว
แพ้วพราวเบอร์เฮดเพราะว่ากินแล้วว่าได้ขายค่ะกินเองเบิร์ด
กินเองเบิร์ด
แต่ว่าเสื้อกระปุ่นยายเสื้อกระปุ่นรสจริงนะยอมรับ
เส้นกระปุ้นเลือดดี
มันบริอ่ำชอบ
เอามาตำมันเหมาะเนาะมันเหมาะกับการแบบตำแหม่
เมียนเมียน
ตอนนี้กำลังจะจับนะคะ จับจีบ
จับจีบจีบจับจับจีบ
เราก็ลวกๆไปเลยนะคะลวกๆไปเลย
ประมาณนี้ เมื่อคืนนี่รัวจักรอบเมื่อคืนนี่
เบิร์ดสองหอใหญ่หมูเส้นกินผู้เดียวว่าอีลิซเดอร์ กินข้าวกินแนวมาแสบมาสั่น
มันแสบอีดี
อันนี้ลวกกันเลย
อืมฉันได้กับสีตำอยู่
เอาคือควันไงแท้
โอ้ย
เอาสีตำอยู่แล้วแหม่
โอ้ติดตามอยู่หรอเราจะสัวแหมโอ้
มันคือว่าจำกันกันกับซ่ารถแม่
กระซ่างเออ
โบเฮ็ดเพราะว่า ก็วงการบันเทิงอะเนาะ
เพื่อความสวยงาม
บอเฮ็ดแบบถ่ายรูปก็ซื้อ
โอ้ มันอย่างไรเนี่ย
ทำไมเหี่ยแตกจังเลยอยู่ในเนี้ยน่ะ
มันเอา
มันเอาส์เอาส์
เพราะหนังกินถั่วงอกอยู่บอก จะลวกก่อนดิ
อยู่กัน
เพราะมันอันตรายไงอันตรายต่อหลาน เราต้มเราลวกเสร็จแล้วนะคะเราลวกเสร็จแล้วอันนี้คือต้องใส่หม้อข้น
อ่า
อันนี้แบบว่า ใส่ไปเลยค่ะข้าวปุ้นว่าเรากินเยอะ
อืม
ข้าวปุ้นบางคนมักแบบว่า อยากกินแบบตัดก็ได้ อยากกินแบบนั่นแบบนี้แล้วแต่ผู้มักค่ะ นี่ อันนี้คือเราลวกเอา
อืม
น้ำปลาแดงในแบบสูตรโดยเฉพาะนะจ้าบอกสูตรบ่ได้เพราะว่าผงชูรสอะไร
น้ำปลาร้านี่ตามสูตรน้องเพิงน้อยนะคะ
อุ้ยมีปีพร้อมไหมนี่ก็ใส่ปีนิดนึง
อืม
โอ้นี่ละลายอยู่ ยังบ่ละลายอยู่พี่
คือสิเฮ็ดคักแท้
นี่
ใส่เบิดเลยติ
หมดเลยค่ะเพราะมันไม่เค็ม
อ๋อมันไม่เค็ม
บ่เค็ม ดมได้กินบ่คะ
ได้กินแบบปลาร้ากะปิ
กับปลาร้ากะปิครับ
เขาเฮ็ดจั่งซี้บ่ทั้งพุ่นก็ได้
เขากับต้มมาสิแม่นแล้วแต่ว่า ปลาร้าบวกกะปิแต่ว่าเขาไม่ได้บอกแค่ว่าใส่ปริมาณสำใดใส่นะอันนี้แล้วแต่สูตร
อืม
พริกเนี่ยใส่นิดนึง แล้วแต่ความมาค่ะเพราะผงชูรสบ่ต้องใส่
เพราะว่าใส่น้ำปลาแดกหลายแล้วแม่นบ่
ปลาแดกก็มีหลายแล้ว
เอาล่ะแม่มันสิเผ็ด
แม่มันบ่เผ็ดพี่อันนี้ เมื่อคืนนี่ใส่เครื่องปลูกพุ่น
อืม คันมาบ่เผ็ดมึงเอามือต่วยกินเบิ้ง
ใส่ตาเนาะ นี่ จะให้แม่มันซิมก่อนว่าขาดอย่างเพราะว่าน้องผึ่งประทันซิมเพราะน้องผึ่งคิดว่าผงชูรสพ่อแล้ว เน้นผงชูรส
น้ำตาลบ่ได้ใส่บ่น้ำตาลใส่แล้วบ่
น้ำตาลใส่แล้วต้มใส่แล้วต้มใส่น้ำปลาร้าหมดแล้วไง อุ้ยหยั่วอยู่ด้วยเนาะ
น้ำตอนต้มน้ำปลาร้าบ่ได้ทายเพราะว่านางแบบว่า
มันเป็นสูตร
มันเป็นสูตรของนางแบบ
ชูรสชูรสชูรสสินะ
คือต้องแบบว่าอันเป็นสูตรลับเฉพาะของนางสินะ
สังวน สังวน
ถ้าอยากได้สูตรก็ต้องแบบซื้อสูตรจังสินะ
สื่อสูตร เอาขนาดแจดู
ใส่มา
แจดูสิ จะกินกับอันนี้ก็ได้
บ่ฉันอันบ่เอาหมูยอฉันจะเอา เลิศอยู่นะ
เอาอีกขาดนางวอนว่าบ่ขาดเด็ด
เลิศอยู่ฉันต้องกินอันนั้นมันอ่ะถือไป ฉันต้องกินเศษมันฉันจะสิรู้
มันจะสิเขากับอันนี้บอ มันอยากข้างๆได้หัวหน้าต้องปล่อยได้แล้ว
ปล่อยไม่ได้
ถ่าย12บอก
500กว่าแตะป่านนั่นก็ยังเดิมเต็มแล้วได้เลย
กระเบื้องในรูปเพราะ800,000พุ่น มันบ่เผ็ดได้หัวหน้าอันนี้บ่เผ็ดบ่บ่เผ็ดเด้ ปลาร้าแบบยั่วๆทุกคนค่ะ แล้วจากมุมมักปรุงพริกเปียกเขาก็ต้องปั้นพริกอันนั้นใส่พร้อม
เลือดเลย
เลือดละเนาะ
อะไร เลือดเลย
จัดจานเขาต้องใส่อันเป็นกะละมังเนาะ
ใส่จังไหนนี่ดิ
เออใส่ผ้าขาวก็ได้ ว้าย เออเฮียเบิร์ดแล้วน้ำมันอุ้ยยั่วอยู่บางคนมักซอยหอมใส่หรือว่าซอยอันแบบว่า เป็นผักอันนั้นเขาหอมเปี๋บ้านเฮาอะนะ
เออ
อันนี้ก็จะยั่ว เขามีอยู่ด้วยหัวหน้า
ก็อันนี้ก็ได้อยู่
เอออันนี้ก็ได้อยู่ นี่นะคะทุกคนค่ะ แล้วแต่ความชอบ
โอเคค่ะแท้
หลายอยู่ในห่อหนึ่งห่อหนึ่งแค่35 บาททุกคนอันนี้แค่35 บาทนะคะไม่ใช่แบบว่า50 บาท100นะคะ
55 บาทบ่นี่
ห่อละ35 บาท3ห่อ 100 อันนี้ห่อเดียวค่ะ
ห่อละ35 บาทตามห่อร้อย
ผู้เดียวนะกินได้ประมาณ3 ถึง 4เทื่อแล้วแต่ผู้กินหน่อยกินหลายแหม
พร้อมรับประทานค่ะพี่น้องค่ะถ้าเขาเว่าพื้นน้องเพิงน้อย
โทรศัพท์ยี่ห้อยัง
หืม บ่บอก เป็นหยัง
บ่ดีอย่าไปซื้อเด้อ
เป็นหยัง
มันดำ
มันมึงดำบ่
บ่แมนเป็นน้ำกอง
คันสิเฮ็ดอันคอลลาเจนออกมาขายกัน กินหน่อยกินใหญ่อยู่
ยันเข้ามาลุงนะ
เขาสิถามว่าอีเพิงน้อยบ่กินบ่
ลูกน้องขึ้นแหล่ได้บัดว่าเนาะ เขาบอกว่าตัวจริงก็บ่แหล่ปานใด
แต่ว่ากล่องมันบ่ดีเนาะ กล่องบ่ดี
ทุกคนยำเองมันอาจจะแบบ ในกล่องมันอาจจะบ่สดใสแต่ว่าเขายำแบบว่าให้แม่ปรุงทานนะคะ อาจจะดูไม่เผ็ด
ดูไม่เผ็ด เอาบ่พ่อ
เพราะ เขายำหลายบท ไหนพ่อนะ
แกงหยังนั่น
มัสมั่นมัสสัน
มัสมั่น
แกงมัสมั่นแกงไตเออแกงอันนั่นแหละ น่ะ
มัสมั่นรสร้อนแรงชายใดได้เกลือแกง
ไม่ได้กันไม่ได้ ไม่ได้กัน
หืม
เต็มอยู่ดอก ไม่ได้นะ
หมอลำหลายเนี่ยเนาะหมอแรง
มึงใส่วิกอยู่บ่ กูกันเด้อมึง
มันห่อนได้ยาย
เด่นใส่แพ้วผ้าแล้วเด้อมาแรงนี่
อุ้ยจะไปเด่นไส้จะเป็นแม่ยิ่งแม่ย่ายปีนี้
เอา
มันก็เป็นได้มันเป็นผ้า
จะเป็นพ่อก็ได้
เอากูไปเรียนใจบ่
ว่าจะลองคืออยู่พ่อเนี่ย
อืม
น้ำใจแฟนคงบ่แรงให้เสียไว้
ไอเดนห้องน่ะอันเวแคทเมียแล้วนะเจ้าเด้อ
อร่อยอร่อยอย่าบ่เผ็ดเด้อขนาดบ่ได้ใส่หลายเด้อเผ็ดอยู่เด้
บอก
ปกติมันบ่แดงคือ
ได้อยู่ได้อยู่เผ็ดอยู่
แต่ว่า
แล้วก็อีหยังคะนี่
หมูยอ
หมูยอเตะ
นัวอยู่นะแม่
หมูยอนครพนมเด้อนี่
แซ่บเนาะ
อยากกินปลาหมักนครพนม
ปลาส้ม
ปลาหมักว่านี่แบบหมักแบบหนึ่ง
โอ้มันต้องไปเอาอยู่บ้าน
ท่านมีเอ้ยมันบ่เคยเอามาฝากกูจักเทื่อดอก
อืม
อุ้ยว่าหนาบ่อยู่เฮียน
สีสงครามสีสงครามขึ้นชื่ออัน
ปลาสีสงครามขึ้นชื่
ขึ้นชื่อแต่ว่ามาหาบอดบ่เคยเอามาฝากบอดดอกพี่น้อง
อย่างไปใส่ก็มี
เขาได้คู่กันเอา
บ่ฮู้ว่าหัวหน้าเพิ่นสิทานได้ไงว่าเพิ่นอันเพิ่นท้องหั่นนะ
บ่เกี่ยวดอก
กินได้เบิดบ่ค่ะ
กินได้เบิดนั่นล่ะ
จ้าจ้ารอบหน้าเนาะ
อีหลีโอ้ยอยากกินอันปลาส้มสีสงครามเด้เฮ็ดจังได๋นอ
ก็เลยคือพ่ออันบ้าน มื้อนี้ไปกินอันปลาส้มที่ไอ้ตองมันซื้อมาแหม นึกว่าปลาแดก
น้าเฟรมมาตรวจเอาอยู่ มาจากเอา
เฮ็ดกับแฟนมาติดแต่เปิดขึ้น
หืม เป็นหยัง
ผู้เดียว3 6
เฟรม เขาก็เล่นเกมกันมาสั่นมันบ่อยู่นำ
กินปิ้งไก่เบิดมัน10ใหม่นี่ล่ะ แล้วกันกินข้าวต้มผัดข้าวต้มมัดอันนั้นเพิ่นจะกินประมาณถุงนึงผู้เดียวซื้อมาอยู่เอามามันกินผู้เดียวเอา
ปิ้งไก่มาสั่น
ซื้อมา ไม่ได้กินข้าวได้หมดอ๋อ เคยจะกินปานนี้ก็ได้
ใส่ผงชูรสบ่นี่
อืม หนูบ่ค่อยกินผงชูรส
บ่
อืม
กินบ่ได้
อืม
มันบ่ผัดจะซื้อมาหั่น
เดี๋ยวก็ตายพร้อมกันน้ำกูเดี๋ยวกูไม่ได้ไปตรวจอยู่
อืม
ไปกรุงเทพว่างั้น
อย่าไปหาหมอ
กลัวว่ากูรถขึ้นติดแต่กลัวกันสิไปที่ราชก็ได้ว่าตรวจแมวดอกตายคนละตายโลดฉันว่า
อย่าไปหาหมอนะถ้าหาหมอมันจะเป็นโรคไง
เศร้าเศร้ามันเศร้าปวดแล้วบ่
เศร้าปวดแล้วเลือดก็เศร้าแล้วแต่ว่าลางมือก็ปวดขึ้นมาอีก
เอา อืม
ปวดได้ดากเลยล่ะปวดได้ใส่เลย
พี่บ่อยากดอก
บ่เฮาบ่ตายง่ายหรอกได้
อีหาจนว่าเลือดออกคันที่เป็นมะเร็งก็คือจะถ้าเลือดออกขนาดนั้นแล้วก็มึงเตรียมตัวตายมึงไม่ต้องกลัวเลยค่ะจริงๆนะ
คือสิบ่ดอกหั่นนะ
คุณโสยาหมอแถวนี้ไม่สามารถปัวคุณได้ประมาณเหมือนคันบอกภาษาลาวไหม แนะนำให้คุณไปรามาไปหาหมอสายตรงเลยนะไม่งั้นก็ศิริราชนะครับแล้วก็ไปมหาโรงพยาบาลที่เป็นมหาลัยให้เขาส่งตัวให้นะ
เขาเตรียมพร้อมแล้วบ่ อย่าฝ่าว
เขาปัวบ่ได้แล้ว
อย่าฝ่าวเด้อบ่ยังบ่มีเงินในช่วงนี้
จนกูเลยจางโล่งมาแล้วสีโดเรมอนสีฟ้า
เดี๋ยวนี้เขามีพันโลงเด้ พันไหนก่อน
บ่มักบ่มักบ่มักผ่อนวะ
โอ้ย
แซ่บเด้อพี่น้อง อันนี้ ถุงเดียว35 บาท สามถุง100พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ติดต่อนำน้องแมน
น้องแม่
น้องแมนธีรยุทธ์ครอบครัวแพรวพราว
ซ่องดิ ซ่องหนูเฉยเนาะ
อันซ่องไทยไทยให้เบิ่งแล้ว
35 บาท ต้องได้แล้ว
น้องแมนก็มาคอมเมนต์เด้อสามซอง100พี่น้องถูกแห้งแล้วก็เส้นข้าวปุ้นนี่คือว่าอยู่ได้นาน แล้วเส้นข้าวปุ้นนี่
ได้เป็นปีบ่ได้ครับปุ่นอ่ะ
บ่เละบ่หยังพี่น้อง เอาไปตำนี่แบบว่าเอาไปซั่วนี่ คือมันพอดีกิน เส้นมันเหนียวนุ่มแบบว่ากรุบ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  อันนี้ผู้ใดเอาไปกินก็ติดใจได้ยินข่าวว่าน้องแม่เฮ็ดปลาแดกพร้อมเด้
เนี่ยยังไม่ได้ลองปลาแดกเดี๋ยวเขาต้องลอง
ทำปลาร้าเดี๋ยวเรายังไม่ลองปลาร้านะคะ เดี๋ยวเราจะลองปลาร้าด้วยนะคะ
เขาจะรีวิวว่ามันเลิศบอเลยนะ
อันคันอยากอุดหนุนน้องเนาะน้องก็เป็นคนในวงนี่แหละพี่น้อง น้องแมนนะคะ น้องแมน เดี๋ยวอาจจะฝากลิงก์ไลน์ไปให้น้องเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจเส้นข้าวปุ้น อันนี้คือว่ารสอีหลีแซ่บอีหลีนะคะ เอาไปอันซั่วกับหยังก็ได้พี่น้อง แล้วแต่เจ้าเอาไปซั่วกับพวกปลาหมึกกุ้งอีหยังสิก็ได้
อัน แกงไตปลากระแซบลองต้มแล้วแล้วแกงแต่ว่ากินกันดิ
แซ่บ
แซ่บเส้นพอดีเส้นทั้งแซ่บ
เส้นมันแซ่บอีหลีพี่น้อง อันนี้บ่ได้มโนค่ะน้องก็ขายอันกำไร5 บาท10 บาทนั่นแหละพี่น้องก็ไปอุดหนุนน้องเด้อน้องแมนสวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่สากอนนะคะ
ขอบคุณนะคะ อ่า
แพรวพราวแล้วกับเพิงน้อยแล้วก็แคทมีนะคะ กสิล่าพี่น้องไปซ้ำนี่สากอนคลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง
กินต่อกันพี่น้อง
สาระบ่มีอันสิแตกอย่างเดียว
เน้นกิน
<laughs> โอเคนะคะสวัสดีค่ะ
อุ้ย ฉันคือผู้ใหญ่แท้